รีวิวคอมบัก Jems hentai นะฮะ ดูพัดลม CPU สี่ตัน ตันหมดแล้วอะ สุดยอด ดูเมนบอร์ดอะ ข้างหลัง นี่คือ power supply ยังหนา เฮ้ย มาดูข้างล่างนะ มาเคลียร์ดูหน่อย โอ้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย วะ ไอ้สัส ขยะแขยงชิบหายอะ โอ้ย นะ พัดลมถอดออกไปแล้ว มาดู โอ้ สุดยอดไปเลย พัดลมที่ถอดออกฮะ พัดลมโรงสี ตีน นี่ SSD เออ ระดับนั้น อ้าว ไว้แค่นี้ วันนี้คงไม่ได้ทำอะไรนะฮะ นอกจากดมฝุ่นมันอยู่นี่ พอก่อนแล้วกัน เหนื่อยแล้ว